สบายดีพี่น้อง
กูก็ย่างเอา
สบายดีเอฟซีทุกคนพี่น้อง ว้าย นางเสื้อเขียวดิ้นดาวๆ อยู่ บ่ใจเจ็บแอวพี่น้อง ยายเงิงนวดให้
สู้เฮ็ดหยังกินบ่
ขั่วแมงแคงอะเด้ หางยังพันขั่ว
สุกแล้วลูกชิ้น
บ่แม่นลูกชิ้น ส้มดิบกินกับข้าวโลด อยากอะเด้
มันเป็นเส้นเนาะ มันเป็นเส้น
กะเส้น
เออ เจ็บ มันเจ็บเลย เจ็บก็เจ็บมีแต่ข้างเดียว
นี่บ่
เออ เออ นั่นแหละ ปุดๆ
แม่ลาวบีบแต่เก่า ลาวบีบมีแฮงคือหยัง
บีบไปอีกมันก็เจ็บแล้ว มาถึงมัน
บ่หัน
บ่อนก้นป่อง
เออ ใช่ เออ โอ้ย เออ เออ นี่แหละ
<laughs> งานนี้เจอเหยียบพี่น้อง ยายเงิงเหยียบ
ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง เออ เออ
เอาขึ้นนอนเห็ดมันบ่ถึงเลย กูก็บ่แห้ง ถึงแล้ว
ยัง
ยัง
บ่ได้มันถึงค่ะ
ยับขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง มันเอียง เออ เออ
นี่
เออ แถวเอียงนี่ เออ มัน เออ แถวตาม แถวข้างๆ สวงนี่ไหม
ในสวงนี่
แถวนี้ แถวนี้
นี่มันอยากเข้าสวงมัน
เออ แถวนี้ ฮะ
ถึงแล้ว
ยับ เออ เออ ยับลงอีกหน่อยหนึ่ง เออ เออ พวกนี้แหละ
นี่บ่
เออ เออ
เหยียบแฮงๆ แม่
ทั้งแอว
เพราะเฮาเคยเหยียบมันบ่เซาว่าซั่น ก็เลยให้ยายเงิงเหยียบ
ทั้งแอวก็พอทั้งแอว ทั้งหัวก็พอทั้งหัว เออ เออ อยู่ทั้งนี้ ถีบอยู่เพราะว่าสั่นทั้งนี้ก็ เออ
ถีบบ่
เป็นจั่งใดพ่อ แซ่บอยู่
มันคือไหลหยาบๆ มา
ห่วย มันเสก
มันไหลหยาบๆ มาว่าซั่น
เอา ผู้ลูกก็พอลูก เอา
คันมึงมีแฮงแน่ มื้ออื่นกูจะสิเหยียบใหม่
เหยียบแฮงๆ บ่แม่
มันกะย่านไปนำแล้ว เน้นอยู่บ่แล้ว มันถืกกะเน้นลง เน้นให้มันย่าน ถืกอยู่บ่
หามันยังได้เข้าตากู
และไปขั่วมันแข้งนะครับ
โอ้ย มันเฮ็ดบ่เป็น
ใส่เกลือแป้งนัว ไปสิขั่วเอาเป็นอะไรอีก
พอ พอ พอแล้ว คืองานน่ะ
งานแน่ละบ่
อีร้อยสีบ่คือเหม็นแข็งๆ
มันโตด เอ้ย มันเอาขึ้น ขึ้น เอ้ย มันสิเจ๋งนั่นแหละ มันเจ๋งโก้ มันทำบ่เหยียบ มันบ่เศร้าแล้ว เจ๋งก็กะกัน
กูขั่วมันแข้ง เขาว่าขั่วแข้งมันสิกินแล้วแหละ
โอเค
ไข่หั่นน่ะ ไผอยากจะกินไข่ก็มีต้มให้หั่น บ่ได้เจ็บบ่ หอดสิ
บ่
ฮะ
เบิ่งเอาเจียว
เบียร์ก็มาก็บ่ได้ชูนบ่
บ่
น่าเจียวมัน
มีแต่กินแนวลง
มีแต่เกลืออันนี้
คือสิเศร้าอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย เจอตีน
เจ๊ใส่ใส่นะ
โอ้ ตีนท่านี้ก็ยันหนาอยู่ ตีนกี่ก็ยันหนาอยู่
ตัวนี้พลังนี่
เบิ่งดู
อันนี้เอาตีนยันหนาอยู่
น้ำลายไงลูก เออ ก่อนสีดังอีกอะคุยอีกแล้วเนี่ย จะคิดจะเป็นแล้วก็เป็น มัน
โม่เบิ่งเบิ่ง
เออ ไอ้นี่นี่ ใส่แล้วเบิ่งขี้ดังนะลูก
ปาดโถพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่จะเป็นตาซังเอาหายแท้ เบิ่งมันแน่พี่น้อง มันเฮ็ดขลุนอยู่นี่ ออก ขอสิถ่ายรอ เขาบ่ได้ถ่ายเอาเจ้า
ตัวหนึ่งไปสาย
เฮ้ย
ถือไปสาย
คือว่าเนี่ย
โอ้ย
ตัวแม่น้อยนะ
ถือไปให้พอสามีนะ
แม่ดูแบบมันเว้านะพ่อนะแม่ เด้อ
ใช่แล้ว
โอ้ย 2 เดือนปลาย
กินนะลูกไป
ขี้มูกอะนะ
ป่นกะมี หยังกะมี จ้ำไปโลดพะยากะ
ขี้มูกอีหล่านะ เบิ่ง เบิ่ง มันขี้มูกนะเบิ่ง
สายเหลือง สายเขียวอยู่เด้อลูกเด้อ เด้อคำเด้อ
ยังกะมันมีกองแป้ง
เอาใส่หม้อเลยบ่ หัวเบิดบาดเดียวนี่
เออ ก็แล้วแต่แล้วนะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ขึ้นผล ก็แล้วแต่ อยากขัวอันใดก็ขัว นี่คือฝนสิตกแฮงพี่น้อง เบิ่งดู
ปลาตัวใดเติบได้เหรอ ถุงสิตายเบิดแล้วถุง โอ้ย ขั่วเข้ากันแล้ว
ขั่วโลด ก็กินนำเลย มา
ตายแล้ว เขามัด ตายเติบเลย โอ้ย บ่ได้เลือก เขามัด มันตายไว ปลาตัวนี้ตัวสวย อันนี้
หาได้ยินเสียงอู่อู่อยู่ผู้เดียวอยู่ เอิ้นแมงแคงขาขงพี่น้อง บ้านพี่น้องเอิ้นแมงแคงหยัง ซักเครื่อง โห คือดุแท้ลูก บ่แม่นขี้เหี่ยใส่ส้งบ่
จะหลายปานนี้บ่
เออ ไป พอ พอ แมงแคงขงพี่น้อง
มื้ออื่นจะปล่อยนำหมู่เด้อ ช่วยละปล่อยเอา ปล่อยจากหมู่เด้อ
โอ้ย แล้วเอาไปตามที่
อั่วนะเฮ้ย บ่อนหนึ่งไปขาย 40 บ่อนหนึ่งไปขาย 50 บ่อนขาย 30 เนาะ ขายก็บ่คือกัน แค่ขาขง ตำแจ่วพุ้นมันแซ่บ
ไข่ลูกแล้วมีแต่เอาแต่เกลือใส่บ่
ตามความมีใช่
ไอ้ขี้บ้า
เอ้า นี่จะไปด่าเขาเจ้า
บ่ด่าให้นั่นแหละ อันนั้นมีแต่เอาแต่เกลือใส่
ก็เห็นละตักให้ก๊อด
เกลือก็เป็นหัว เป็นบาป
ขอเพียง
ถือไข่เน่าไป
ฉันขอเพียงก่อนเธอคิดทำร้าย
ไปกินหมดแล้ว
ยามที่มือเธอมองจ้องไข่เก่า โชคบ่ดีถืกไข่เน่า คิดถึงหน้าฉันไว้ น้องชายมากับพอมีผู้กวยซอยพี่น้องเอ้ย เพิ่นกวยหลานเพิ่น พอได้ผู้ซอย
ไปลืมไปหมู่บุญก่อนเลยเด้อ ไปก็บ่ได้ไป ถ้าสิไปมื้ออื่นได้
อันนี้ก็จะเป็นแหนมพี่น้อง อันนี้ก็
จะมากินข้าวแลง โม่มาแลง เนี่ยมันลืมมื้ออื่นเช้า
มึงเห็นอะไรไหม
สวัสดีพี่น้อง
มึงไม่มองอะไรเลยนะ กูยืนตั้งนานแล้ว มึงไม่สนใจกูเลยนะ
ผักชี ผักชี
ยืนมองมึงตั้งนาน มึงไม่เห็นกูเลยนะ
ตื่นจับบ่แห้งแล้วกิน
มันเคยนอนอยู่บ่
ถ้าแหลมไม่เห็นกิน
เพิ่นกินแล้ว กินกับแหนมเนี่ยกับไข่เนี่ย เป็นไงแซ่บอยู่ป่นแมงแคงนะ มาใจผู้อยากได้สนะ มึงก็อยากอยู่บ่ หามแซ่บได้
มันก็บอกเขาอยากคือเจ้า
กราบสบายดีพี่น้อง
เขาเจ้าเฮ็ดแนวใดเดี๋ยวนี้ ไผป่นแซ่บนะ ย่อไปเขาเจ้าป่นให้กินดีกว่า
อันนี้มันออกเค็มๆ
เอา
เค็มอีกแล้ว
ขัวไปใส่เกลือก็เฮาสิป่นอยู่
เฮาใส่ปลาแดกหลาย เห็นมันเผ็ด มันจี๊ดจ๊าดแฮง เฮาเลยเอาปลาแดกโยนใส่ นอนนะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย สบายดี